สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคี สู่คู่สู่คนเป็นจังใดน้อ มื้อวานนี่ลาวสามัคคี รอบค่ำ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดินดีอยู่พี่น้อง มีติดห้ารูดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเบิ่งวันที่ 25 ก็เบิ่งวันที่ 24 ก่อน มีติดตัวใดแน่ หลุดตั้ง ติดหลุดลาวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ หลุดลาวใดติดลาวใด ให้มาเบิ่งกัน มาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยับกล้องดีๆ ก่อนพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 24 มีนาที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่ล่ะ มื้อวานนี่ คืนวานนี่ล่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ วางสิรถ ลาวสามัคคี 24 มีนา 2567 จับคู่ 01 35 23 วิ่ง 01 กบเด่น 01 รอง 23 เข้ารูด 3 พี่น้องได้ 39 <coughs> ลาวอาเซียน 67 91 67 91 89 วิ่ง 67 กบเด่น 67 รอง 89 เข้า 89 พี่น้อง เข้าตัวรอง 89 เขาวิ่งรูด 89 ก็ได้ 90 82 นี่ละสังเกตดีๆ พี่น้อง ตัวสำรองกับตัวมันคู่กันประกบกันได้นะพี่น้องนะ ทดแทนกันได้ ลาว VIP 78 35 85 วิ่ง 78 กบเด่น 78 รอง 85 เขารูด 5 พี่น้อง ได้ 15 ลาวสามัคคี VIP 74 84 45 วิ่ง 74 กบเด่น 74 รอง 45 หลุดพี่น้อง ลาวสตาร์ VIP 87 37 23 วิ่ง 87 กบเด่น 87 รอง 23 เขารูด 8 พี่น้อง ได้ 48 เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งของวันที่ 25 บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง สวยแล้ว สิหาทำการทำงานแล้วเนาะ พี่น้องก็สิตื่นมาไปทำการทำงานแล้ว เตรียมตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไปเด้อ มาตื่นแล้วก็ได้ ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 67 34 14 วิ่ง 67 วิ่ง สามตัว 467 467 แล้วก็ 614 มื้อนี้ได้แต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าผลได้เห็นแต่เมื่อคืนนี่ ผลได้แต่เมื่อคืนนี่ เอาไว้แต่เมื่อคืนนี่ เลยจัดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่โอกาสดอกพี่น้อง สามตัว 614 467 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 14 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียนจับคู่ 01 01 45 45 04 วิ่ง วิ่ง 01 สามตัว 401 401 104 401 104 นี่ วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 04 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 61 17 17 01 วิ่ง 61 สามตัว 061 601 601 061 วิ่ง 6 กับ 1 กลม 61 01 รอง ลาวสามัคคี VIP มัคคี VIP VIP จับคู่ 30 30 31 01 วิ่ง 30 สามตัว 130 301 301 130 30 วิ่ง กลม 30 รอง 01 ลาวสตาร์ สตาร์ ตา VIP จับคู่ 57 57 56 56 59 วิ่ง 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 57 57 วิ่งสามตัว 957 957 759 57 วิ่ง กลม 57 รอง 59 ตาขุนพารวย เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ลุ้นโชคมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง พุ้นได้เวลายาวๆ พี่น้องได้เบิ่งวิเคราะห์กันดีๆ มักลาวใดก็จัด ขัดลาวใดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ปล่อยแต่เช้า คือว่าเวลาอำนวยสะดวก สะดวกแต่เช้าก็ได้แต่เช้าพี่น้องเอ้ย คันบ่สะดวกก็ได้บ่ายๆ พุ้นละ จั่งเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 25 มีนาคม 2567 พี่น้อง ของมื้อนี้จับคู่มาให้กะ 67 34 14 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 14 รอง 14 สามตัวกะ 467 614 ลาวอาเซียน 01 45 04 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 04 สามตัวกะ 401 104 ลาว VIP 61 17 01 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 01 สามตัว 061 601 ลาวสามัคคี VIP 30 31 01 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 01 สามตัว 130 301 ลาวสตาร์ VIP 57 56 59 วิ่ง 57 กลมเด่น 57 รอง 59 สามตัว 957 759 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ว เอาไปเสี่ยงโชค เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็รวยละพี่น้องเอ้ย 2 ทุ่มครึ่ง ให้พี่น้อง FC ผู้มาติดตาม ผู้ชม ผู้เบิ่ง ผู้ลุ้น มาลุ้นของปู่ขุน คือตาขุนพารวยนั่นล่ะพี่น้อง ให้โชคดีโชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินทองเต็มกระเป๋า อั่งกระเป๋า เงินไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไปคือของมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี